ห้า อันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการทานฟ้าทะลายโจร ยาสมุนไพรชื่อแรกๆที่หลายคนนึกออกคงหนีไม่พ้นฟ้าทะลายโจร ที่มีสรรพคุณช่วยแก้หวัด แก้ไข้ไม่สบาย เจ็บคอ กระหายน้ำ เลยไปจนถึงรักษาอาการท้องร่วง ปัสสาวะสีเข้ม แถมยังไม่ส่งผลเสียต่อตับ หลายคนจึงนำมาทานแก้ไข้หวัดแทนยาปฏิชีวนะ แต่ยาที่มีประโยชน์ขนาดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเหมาะกับสุขภาพของทุกคน ยังมีข้อควรระวังอีกมากมายที่ทุกคนควรทราบก่อนทานยาฟ้าทะลายโจร หนึ่ง ฟ้าทะลายโจรเหมาะสำหรับอาการไม่สบาย เป็นไข้แบบร้อน หมายถึง ตัวร้อน เจ็บคอ ร้อนใน กระหายน้ำ เหงื่อออก ท้องผูก ปัสสาวะสีเข้ม แต่ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีไข้แบบเย็น หรือที่มีอาการอุ้งมืออุ้งเท้าเย็น ปัสสาวะปริมาณมาก หรือมีอาการหนาวสั่นมากกว่าปกติ เพราะฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์เย็นนั่นเอง สอง ไม่ควรทานยาฟ้าทะลายโจรติดต่อกันนานจนเกินไป เพราะอาจทำให้มีอาการข้างเคียงเช่น ท้องอืด อาหารไม่ย่อย แขนขาไม่มีแรง จึงไม่ควรทานฟ้าทะลายโจรเกิน เจ็ด วัน หากทานไป สาม วันแล้วอาการต่างๆยังไม่ดีขึ้น ควรพบแพทย์เพื่อทำการรักษาอย่างตรงจุดอีกครั้ง สาม ฟ้าทะลายโจรไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีความดันต่ำ เพราะฟ้าทะลายโจรมีคุณสมบัติช่วยลดความดันโลหิต ดังนั้นจึงเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงมากกว่า สี่ สตรีมีครรภ์และสตรีที่กำลังให้นมบุตรไม่ควรทานฟ้าทะลายโจรเพราะอาจส่งผลต่อเด็กได้ ห้า ในบางรายอาจมีอาการแพ้ยาหรือมีอาการข้างเคียงอื่นๆได้เช่น ผื่นขึ้น ปากบวม หน้าบวม ตัวบวม หากแพ้มากๆอาจเป็นภูมิแพ้เฉียบพลัน จนช็อกเสียชีวิตได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรแท้ๆหรือยาปฏิชีวนะล้วนมีข้อจำกัดในการใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนทานฟ้าทะลายโจรควรเช็คข้อควรระวังเหล่านี้ให้ดีก่อนใส่เกินแก้ค่ะ